คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับอยู่บนเนินวิวภูเขาและกังหันลมนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับอยู่บนเนินวิวภูเขาและกังหันลมนะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่เป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับเป็นที่ไร่ข้าวโพดทั้งหมดเลยนะครับมีหน้ากว้างติดถนนทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับ จะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับเป็นที่ดินสำหรับทำการเกษตรทำไร่เท่านั้นนะครับเนื่องจากอยู่ไกลจากชุมชนนะครับมาประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับเส้น สองสองห้าหก นะครับเส้นด่านขุนทด ชัยบาดาลนะครับห่างจากนี้ไป สาม กิโลเมตรนะครับของเราจะเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับลักษณะอาจจะเป็นเนินหลังเต่านะครับสโลปนะครับลงไปยังคลองน้ำด้านโน้นเลยนะครับ หน้ากว้างที่ถนน สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับจะเป็นถนนดินลักษณะแบบนี้นะครับถนนจะกันแนวเขตไว้กว้างประมาณห้าเมตรได้นะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็น ไร่มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็จะมองเห็นวิวภูเขา ชัดเจนเลยนะครับแบบนี้เลย จะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงมีโฉนดทั้งหมดสองใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับ นี่นะฮะจะเป็นที่ดินของเรานะครับเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับลักษณะความลาดเอียงเนี่ยจะ slope นะครับจาก ด้านท้ายลงมาด้านหน้านะครับแล้วก็จะ slope ลงไปยังคลองที่อยู่ด้านข้างด้านโน้นเลยนะครับ ลักษณะของดินนะครับจะเป็นดินร่วนนะครับดินร่วนปนทรายสีออกแดงนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเกือบสามร้อยเมตรนะครับระดับน้ำทะเลที่วัดได้ สองร้อยเก้าสิบห้าเมตรนะครับนี่นะฮะจะเป็นที่ไร่ เป็นที่ดินที่ เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับปัจจุบันโฉนดที่ดินติดภาระขายฝากอยู่นะครับ เจ้าของต้องการขายด่วนนะครับขายแบบ รีบๆนะครับ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมได้รีวิวไปนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยจะซื้อขายกันอยู่ที่ไร่ละ สองแสนแปดหมื่น บาท ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับแปลงนี้ถือว่า ขายต่ำกว่าท้องตลาดครึ่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับ นี่นะฮะจะให้ชม ภายในแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับดินแดงแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะความลาดเอียงนะครับดูจากแนวข้าวโพดนะครับแนวไร่ข้าวโพด จะ slope จาก ด้านทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตกบริเวณนี้นะครับ วิวภูเขาและกังหันลมนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ จะมีกังหันลมนะครับ เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่สูงนะครับจะมีลมพัดแรงตลอดทั้งวัน อยู่ห่างจาก สี่แยกห้วยบงนะครับของอำเภอด่านขุนทดมาประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ ตำบลหินดาดนะครับอำเภอด่านขุนทดนะครับห่างจากอบตหินดาด มาประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ด้านนู้นจะเป็นวิวภูเขานะครับ บริเวณนี้จะเป็นทั้งวิวภูเขาและวิวกังหันลมนะฮะ ดูลักษณะความ พลิ้วไหวนะครับของต้นไม้นะครับของต้นไม้ของไร่ บริเวณรอบๆนะครับจะเห็นได้ว่า มีลมพัดนะครับตลอดทั้งวันนะครับกังหันก็จะหมุน ตลอดทั้งวันเลยนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับสำหรับ เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัตินะครับเก็บไว้ทำกำไรนะครับมาดูแปลงนี้ได้นะครับ โฉนดติดภาระขายฝากอยู่นะครับ เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ต้องการขายด่วนๆนะครับแปลงค่อนข้างใหญ่นะครับหน้ากว้างถึงสองร้อยเจ็ดสิบเมตรเลย ขายครึ่งราคานะครับของราคาท้องตลาดนะครับ ขายยกแปลงนะครับเนื้อที่ยี่สิบแปดไร่นะครับยกแปลงอยู่ที่ สามล้านห้าแสนบาทเฉลี่ยแล้วก็จะตกไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับถือว่าไม่แพงนะฮะ นี่นะครับจะให้ชมรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นแปลงใหญ่นะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูง ของเราได้นะครับรูปแปลงที่ดินโฉนดที่ดินนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูง ของเราได้นะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับมาประมาณสามสิบสองกิโลเมตร ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับบริเวณ แยกต่างระดับสีคิ้วนะครับ เส้นที่จะมุ่งหน้ามายัง อำเภอสีคิ้วอำเภอด่านขุนทดนะครับ ถนนมิตรภาพอยู่ห่างจากนี้ไป ห้าสิบกิโลเมตรนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณ แปดสิบกิโลเมตรนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับห่างจากนี้ไปประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตร นี่นะฮะจะเห็นได้ว่าลักษณะความลาดเอียง จะมีลักษณะ slope นะครับ มายังบริเวณนี้นะครับ ถัดไปอีกประมาณสัก แปดสิบเมตรนะครับจะเป็นคลองน้ำนะครับเป็นคลองน้ำเล็กๆนะครับคลองตื้นๆ ของเราจะเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับ ที่ดินของเรานี่จะอยู่สูงกว่าถนนนะฮะสูงกว่าถนน ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีลักษณะเป็น ที่เนินหลังเต่านะครับ เหมาะสำหรับเก็บไว้ทำการเกษตรได้นะครับให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง เช่าทำการเกษตรนะครับอัตราค่าเช่าบริเวณนี้ ไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถึง สองพัน บาทต่อไร่ต่อปีได้เลยนะครับ เป็นที่ดินวิวสวยวิวกังหันและภูเขานะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่มีโฉนดสองใบที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับเนื่องจากปัจจุบันติดภาระขายฝากอยู่นะครับจึงต้องการขายถูกๆนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่ดินตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับห่างจากถนนลาดยาง เส้น ห้วยบงด่านขุนทดนะครับ ทางหลวงชนบทหมายเลขสองสองห้าหก เข้ามาประมาณสามกิโลเมตรนะครับจะเป็นถนนลูกรังสลับกับถนนดินลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูรายละเอียดพร้อมพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ